มึงเล่นตลกอะไรของมึง
มึงเป็นห่วงกูขนาดนี้เลยเหรอถึงได้ใส่ชุดนอนมัน
มึงมีเรื่องอะไร
กูมีเรื่องให้มึงช่วย
ก่อนที่จะให้กูช่วย มึงขอโทษกูก่อนไหม มึงนั่งตรงนี้ก่อน
ขอโทษอะไร
นี่กูโดนมึงถีบฟรีเหรอ แล้วมึงยังหลอกพากูมาที่เนี่ย
พูดมากว่ะ
ไออี ก็ดูมึงทำแต่ละอย่างดิ มึงระวังตัวเถอะ กูจะให้คนเดียวย้ายมาอยู่กับกูกับหนูเกื้อ ยิ่งความจำมึงเสื่อมแบบ
ไอเหรียญ
ความทรงจำมึงกลับมาหมดแล้วสินะ
มึงจะให้คนเดียวไปอยู่กับมึงกับหนูเกื้อ มึงลองให้กูชวนหนูเกื้อมาอยู่กับกูคนเดียวไหมล่ะ แล้วมารอดูกันว่าหนูเกื้อจะอยู่กับมึงหรือจะอยู่กับคนเดียวมากกว่ากัน
ก็ไม่แน่ มึงตอนนี้ไม่เหมือนมึงคนก่อนหน้านี้ ไออี้คนที่มึงจำไม่ได้ ทั้งใจดี น่ารัก พูดเพราะ เป็นมิตรสุดๆ
กูเนี่ยนะเป็นมิตร
ดูมึงตอนนี้สิ มึงเอาอะไรมามั่นใจที่คนเดียวจะยังอยู่กับมึง
เออ กูขอโทษ